เหลียงผัดไข่
ออลิ
มะม่วงเบา
เบามาตั้งแต่เย็น
เปรี้ยวไหมต้องเปรี้ยว
ต้องเปรี้ยวค่ะ
วิน้ำลายไหลแกงหน่อไม้
แกงเหลืองค่ะ มีน้ำพริกปลาที่ใต้แกงส้มปลาอะไรคะปลากระพง
โอ้โห แกงส้มปลากระพงมีปลาทูอ๋อนู่นเขาเรียกปลาส้ม
ค่ะปลาส้มมีน้ำพริกกะปิ
ปลาส้ม
อันนี้แกงคั่วกะปิ
โอ้ยแกงคั่วหมูโอ้โทรศัพท์บัง
นี่ค่ะไข่ต้มแล้วไอ้เนี่ย สอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปดและ
งงแล้ว โอ้นั่งกินคนเดียวเลยนั่งกินหัวโต๊ะเลยสัมภาษณ์รสชาติอาหารเป็นยังไงบ้างครับ อ๋อนี่ยกนิ้วเลยยกอีกที สุดยอด อร่อยต้องเบิ้ลนะ ได้ครับ อันไหนอร่อยสุด ชอบยำมะม่วง ยำมะม่วงมะม่วงเบานี่สาวอีสานใช่ไหมครับ สาวอีสานมากินอาหารใต้เป็นไงวันนี้ ถูก
รอยจังหู้
กลายเป็นสาวใต้ไปแล้วนะฮะ <laughs> อันนี้ก็สาวอีสานเหมือนกันนะครับเป็นยังไงบ้างครับ อร่อยนะครับอยากมาเป็น สะใภ้คนใต้เลยนะฮะ <laughs> อ๋อเหรอ <laughs> โอเคโอเค ตามน้ำไปนะ โอ้โห ไม่เหลือเลยเมื่อกี้ไม่ได้มองจริงๆ อ๋อเอามาน้อยเอามาน้อยแบบนี้ต้องกินอีกเดี๋ยวจะไม่เดี๋ยวไม่อยู่ท้องนะครับ เติมได้นะครับเติมได้ทุกคนเลยนะครับเติมได้
แล้วค่ะกินหมดแล้ว
<laughs> มีอีกเป็นหม้อๆเลยนะครับ อร่อยมากครับ <laughs> โอ้ มโนรา ลายแดนซ์
แต่ก็เป็นที่ฉันร้องไห้เลยแม่งตามอนุบาลเอาลงมาเดี๋ยวนี้ ขึ้นลำบนเวทีอยู่
ขนมจะพอแจกไหมเนี่ย <laughs> มั่วๆกันไปนะ ค่อยๆทำนะครับเดี๋ยวก็ได้ประมาณพรุ่งนี้เช้าก็ได้ <laughs> เอามาลองดูไม่ต้องเขินไม่มีใครเต้นเป็น ไม่มีใครเต้นเป็นมาลองดูมาลองดู